จากคลิปก่อนนะครับ ตรงนี้แกยังไม่ได้ดันครับ นี่ก็หายไปแล้ว ดันหมดไปเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ที่รถกำลังทำอยู่ที่ผมถ่ายคลิป หลังจากนี้นะครับ แกก็จะมาต่อที่ ฝั่งข้างหน้านู้นครับ นี่ผมก็ต้องขอตัวก่อนพอดีว่ามีธุระนะครับ ต้องออกไปในตัวเมือง ก็เลยต้อง ยกเลิกไปก่อน ถ้าไม่งั้นก็จะอยู่ถึงกลับเลยนะครับ เลิกงาน บรรยากาศ นิดๆหน่อยๆนะครับ ถ่ายให้ชม ว่าคืบหน้าไปประมาณไหนแล้วนะครับฝั่งสปริงเวย์ เดี๋ยวผมจะไป บนนู้นครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายลงมาให้ชมวิวกัน เดี๋ยวต้องรอก่อน เดี๋ยวจะไปเอามอไซค์ก่อนนะครับ ไม่ไหวจะเดิน มันไกลเกิน โอเคนะครับ นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วรถอยู่ตรงนั้น นี่ก็ไม้เขาจ้างช้างนะครับมาลากให้ครับ ไม้ใหญ่ๆนะครับ เป็นช้างของดามูซอ แกก็ทำงานเกี่ยวกับลากไม้อยู่แล้ว ก็เลยซื้อช้างเป็น โขลงเลยนะครับหลายตัวเหมือนกัน หลายเชือก เป็นช้างป่าหรือว่าช้างบ้านผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ ก็มีโคมาโตะอยู่คันหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเอา มอไซค์ขึ้นไปฝั่งนู้น ครับถึงแล้วครับที่มอไซค์ เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งตรงนี้มาประเดี๋ยว โอ้เย็นดีเลยครับน้ำ ฝั่งนั้นก็จะสกปรกหน่อยครับเพราะว่ามันเป็น รากไม้ที่ขังอยู่ นะครับ ตอนนี้ก็ผมมา อยู่ข้างบนเนี่ยครับส่วนนี้ สุดฝั่งนี้เลย เห็นเลยนะฝั่งนู้น โอ้ ไม่รู้ใหญ่ขนาดไหนครับ อ่างเก็บน้ำนี่โอ้โห ข้างหน้านี่ก็รื้อหมดแล้ว เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลานะครับ อันนี้ก็ แทรกเตอร์ครับบูลโดเซอร์ก็กำลังทำอยู่ฝั่งนู้น ที่แมคโครอยู่แล้ว ก็ลงไปด้านล่างอีก ภูเขานะไม่รู้เป็นของใครของใครเลยนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้เห็นเป็น เหมืองนะครับ ได้ยินคร่าวๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมไม่ใช่คนแถวนี้นะครับ